ไว้กับ Zoom Meeting นะคะ มี ห้าสิบ กว่าท่านนะคะ น่าจะ ห้าสิบสี่ ท่านนะคะ จะไม่ผิด สัญญาณมาแล้ว ทักทายเพื่อนๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมในหลักสูตรนิรสาสมาธิออนไลน์ ประจำวันพระ ซึ่งวันพระนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ ตรงกับวันอาสาฬหบูชาเนอะนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว นั่นหมายความว่าเราถืออุโบสถศีลมาครบหนึ่งวันและหนึ่งคืนแล้วนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันเข้าพรรษานั่นเอง ขออนุญาตนำพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงพิธีลาอุโบสถศีล และเช่นเคยนะคะ เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ชันชัยสุธรรมโม เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีลาอุโบสถศีลให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยและขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์ ค่ะ และขอเชิญทุกท่านนะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์ชันชัยสุธโม องค์ประธานในพิธีลาอุโบสถศีลของพวกเราในเช้าวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ ก่อนที่พวกเราจะลาอุโบสถศีลกันนะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะเมตตาให้โอวาทธรรมกับคณะผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้เจ้าค่ะ
ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ในวันเข้าพรรษา ท่านทั้งหลายก็จะได้ มี จุด ที่จะตั้งใจ จุดที่จะอธิษฐานในการเริ่มต้น มุ่งมั่น ในตลอด การเข้าพรรษานี้ ว่าเรานั้นจะได้ตั้งอธิษฐาน แล้วก็ตั้ง รักษา สัจจะ ที่ตนเองนั้นได้ตั้งอธิษฐาน ว่าเราจะทำสิ่งใดที่เป็นการพัฒนา ที่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจกับชีวิตของเราในโอกาสอันดีนี้ โอกาสวันเข้าพรรษา โอกาสของการเกิดเป็นมนุษย์ เป็นโอกาสดีทั้งหมด เราก็จะได้ยกระดับจิตใจของเรานี่แหละ จิตใจนั้น เราเป็นมนุษย์ มันสามารถพัฒนาได้มาก ถ้าเป็นหมาเป็นแมวมันพัฒนาไม่ได้เท่ามนุษย์ สัตว์เดรัจฉานนั้นพัฒนาไม่ได้เท่ามนุษย์ ต่อให้มันจะทำอะไรแล้วดูที่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆที่มันคล้ายมนุษย์คล้ายคน แต่การพัฒนาในระดับสติปัญญาหรือ มันทำไม่ได้ แต่มนุษย์เมื่อได้มาเป็นมนุษย์ได้พัฒนาระดับสติปัญญา มันก็อยู่ที่ว่ามนุษย์นั้นนำไปพัฒนาด้านไหน ในปัจจุบันนี้ เป็นไปเพื่อพัฒนาด้าน การหาเงิน ทุนนิยม พัฒนาวัตถุนิยมพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ก้าวล้ำไปในระดับ เอ ไอ ก็ดี เรียนเสียงแบบคนแล้ว เรียนแบบเสียงคน พัฒนาไปหมดเลยในด้านเทคโนโลยี แต่ว่าไม่ได้มุ่งเน้นพัฒนาทางด้านจิตใจจิตตนิยม มันจึงเกิดเป็นข่าวสาร ซึ่งข่าวสารยอดฮิตซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวอาชญากรรม และข่าวที่จะเกิดบ่อยที่สุดก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุ ก็เพราะว่าไปเจริญทางด้านวัตถุนิยมกันทั้งนั้น นี่คือผลสะท้อนออกมาให้เห็น ว่า เมื่อมุ่งเน้นไปที่วัตถุนิยมอย่างเดียวแล้ว มันก็เกิดความเสียหายหากไม่ได้เติมจิตตนิยมให้เกิดความสมดุล เราก็จะเห็นเป็นลำดับ ที่บ้าน ในเมือง ในประเทศ ในวัด ต่างประเทศ หรือที่ใดก็ตาม ถ้าจะมุ่งเน้นเพียงแค่วัตถุ เน้นจะตาสร้างแต่วัตถุ ทำแต่วัตถุ วัตถุนิยมอย่างเดียวแล้วเราก็ จิตตนิยมเจริญตามไม่ทันแล้วแล้วก็ ที่นั่นก็จะเกิดความวุ่นวาย หลง หลงกับวัตถุทางนั้น หลงกับความเจริญในการแข่งขันทางด้านวัตถุ เอาแต่วัตถุที่จะเพิ่มพูน ก็กลายเป็นผู้ที่ไม่ได้เห็นของจริง ไม่ได้เห็นของจริงก็คือจิต จิต จิตที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ได้เห็น เพราะมุ่งเน้นที่จะแข่งขัน เมื่อมุ่งเน้นที่จะแข่งขันก็ไปมุ่งเน้นเห็น ไปดู ไปดูการกระทำไปดูการคู่แข่ง ไปดูการแข่งขัน ไปดูคู่แข่งว่าเขาจะเป็นอย่างไร จิตมันออกข้างนอกหมด จิตมันไม่ได้อยู่ข้างในจิตมันไม่ได้เข้ามารู้ข้างใน จิตมันไม่ได้เข้ามาพัฒนาข้างใน ไม่ว่าที่ไหนก็พลาดหมด ถ้ามุ่งเน้นเพียงแค่วัตถุ แต่ถ้าเรานั้น รู้แล้วว่าอะไรมันเป็นของจริง รู้แล้วว่ากราฟมันเป็นอย่างไรนะ เรารู้แล้วความผันผวนในชีวิต ถ้ามีจิตตนิยมเติมเข้าไปแล้วแล้วก็มันไม่วุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นวัด ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ไม่ว่าจะเป็นห้างร้าน ถ้าได้เติมจิตตนิยมเข้าไปแล้ว มันไม่วุ่นวาย หรือมันวุ่นวายก็วุ่นวายน้อย เพราะมีการเจริญทางด้านจิตตนิยม เราจึงได้เห็นความสำคัญ เมื่อเห็นความสำคัญเราก็ตั้งใจของเราแหละ เอ้า ในเมื่อ ใครจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ แต่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็ต้องพึ่งตัวเราแล้ว เราก็ต้องเจริญของตัวเราเนี่ยแหละ เจริญตัวเราให้เป็นที่พึ่งแล้วนะ ก็ในจังหวะนี้ โลกมันหมุนเวียนอย่างนี้ เราก็คงจะเห็นว่า สงครามก็ดีมันก็เกิดขึ้น ก็เพราะว่าจิตใจของคนที่มันมุ่งแต่ไปไปเจริญวัตถุนิยม จังหวะนี้มันก็ต้องตัวใครตัวมันแล้ว จังหวะนี้ก็ต้อง พัฒนาตัวเราแล้ว เราจะเห็นว่าความทุกข์นั้นมันกล้ำกลายมันเข้ามาเรื่อยๆเป็นลำดับ มันไม่หยุดหย่อน มันไม่จบสิ้น เราจึงจะต้อง เพิ่มสติและปัญญาของเราให้มากขึ้น เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่เสียเวลาในชีวิตที่ได้เกิดมา ตั้งอธิษฐานว่าเราจะตั้งใจสร้างคุณงามความดียกระดับจิตอย่างไรและมีสัจจะในการมุ่งมั่นตั้งใจในพรรษานี้ ว่าเราจะทำมันให้สำเร็จในตลอดระยะพรรษานี้ ที่เราจะต้องทำให้ได้ตั้งใจทำมุ่งมั่น ไม่ท้อถอยเพื่อให้มันเกิดผลต่อใจของเรารักษาต่อไปและเจริญต่อไปก็จะเป็นผลดีต่อเราต่อไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ และลำดับต่อจากนี้นะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะนำกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุและต่อด้วยบทติโลกปฏิทานคาถาเจ้าค่ะ
พุทธปูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมปูชา
ธัมมปูชา
มหาปัญโย
มหปัญโย
สังฆปูชา
สังฆปูชา
มหาโภควโห
มหาโพควโห
อิเจตัง
อิเจตัง
รัตนัตยัง
รัตนตยัง
อหังวันทามิสัพพทา
อหังวันทามิสัพพทา
อหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิสัมมาสัมพุทธัสสะ
อหังวันทามิสัมมาสัมพุทธัสสะ
เกสาธาตุโย
เกสาธาตุโย
อุลังคธาตุโย
อุรังคธาตุโย
ปรมาสาลีลิกธาตุโย
ปรมสารีริกธาตุโย
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
นาครังฐานัง
นครังฐานัง
วิริยะมังคระมหาเจติยัง
วิริยมังคละมหาเจติยัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ตั้งจิตอธิษฐานในการที่จะยกระดับจิตใจของตน ต่อไปจะได้พาทุกท่านแผ่บุญกุศลแก่สรรพสัตว์ในโลกทั้งสามให้ทุกท่านได้ว่าตาม ยังกินจี
ยังกินจิ
กุศลังกัมมัง
กุสลังกัมมัง
กัตตพัง
กัตตัพพัง
กิริยังมะมะ
อิริยังมะมะ
กายเยนะ
กาเยนะ
วาจามนสา
วาจามนสา
ติทะเส
ติทะเส
สุขตังกตัง
สุขตังกตัง
เยสตา
เยสัตตา
สัญญิโนอัตถิ
สัญญิโนอัตถิ
เยจาสตา
เยจะสัตตา
อสัญญิโน
อสัญญิโน
กตังปุญญา
ตังปุญญา
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพปาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
เอตังกตัง
เยตังกตัง
สุวิธิตัง
สุวิธิตัง
ทินังปุญญา
ทินนังปุญญา
พลังมยา
พลังมยา
เยจตถา
เยจะตัตถา
นาชานันติ
นะชานันติ
เทวกันตวา
เทวาคันตวา
นิเวทยุง
นิเวทยุง
สัพเพโลกัมหิ
สัพเพโลกัมหิ
เยสัตตา
เยสัตตา
ชีวันตาหา
ชีวันตาหา
ระเหตุกา
ระเหตุกา
มานุญยัง
มะนุญยัง
โอชนังสัพเพ
โภชนังสัพเพ
ลาพันตุ
ละพันตุ
มะมะเจตสาติ
มะมะเจตสาติ
อันว่ากองการกุศล
อันว่ากองการกุศล
ผลบุญใดๆที่ข้าพเจ้า
ผลบุญใดๆที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่
มีการให้ทาน
มีการให้ทาน
กองการกุศล
กองการกุศล
สวดมนต์ภาวนา
สวดมนต์ภาวนา
สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา
สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา
ตั้งแต่เบื้องต้นมา
ตั้งแต่เบื้องต้นมา
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี
และที่ข้าพเจ้า
้ และที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญสมาธิในที่นี้
ได้บำเพ็ญสมาธิในที่นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอแผ่ผล
ขอแผ่ผล
ส่วนกุศลผลบุญให้ไป
ส่วนกุศลผลบุญให้ไป
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ไปถึงเบื้องบน
ไปถึงเบื้องบน
มีพรหมโลกเป็นที่สุด
มีพรหมโลกเป็นที่สุด
เบื้องต่ำ
เบื้องต่ำ
มีอเวจีเป็นที่สุด
มีอเวจีเป็นที่สุด
โดยรอบขอบจักรวาล
โดยรอบขอบจักรวาล
โดยกว้างขวาง
โดยกว้างขวาง
ถึงอนันตจักรวาล
ถึงอนันตจักรวาล
จงมารับเอ
จงมารับเอา
ส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้า
ส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้า
เมื่อท่านทั้งหลาย
เมื่อท่านทั้งหลาย
ได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้แล้ว
ได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้แล้ว
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ได้รับประโยชน์
ได้รับประโยชน์
และความสุข
และความสุข
สมความปรารถนาทุกประการ
สมความปรารถนาทุกประการ
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย
ยังไม่ทราบข่าวสาร
ยังไม่ทราบข่าวสาร
การแผ่ส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้
การแผ่ส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้
ขอเทพยดา
ขอเทพยดา
ผู้มีศักดายิ่งใหญ่
ผู้มีศักดายิ่งใหญ่
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าวสาร
การแผ่ส่วนบุญอันนี้ไป
การแผ่ส่วนบุญนั้นนี้ไป
บอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
บอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เมื่อมีความทุกข์
เมื่อมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อมีความสุข
มีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีอุปนิสัยปัจจัย
จงมีอุปนิสัยปัจจัย
ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน
ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
สา
สาธุ
ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สา ธุ อนุโมทามิ ลำดับต่อจากนี้นะคะก็จะนำพาทุกท่านนะคะกล่าวคำลาอุโบสถศีลขอให้ทุกท่านว่าตาม อิมัง อัตถังคสมนาคตัง พุทธบัญญัติตัง อุโปสถัง นิขิปามิ ข้าพเจ้าขอเก็บอุโบสถศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วพร้อมด้วยองค์แปดประการนี้ ขอเชิญแม่ขาวทุกท่านเก็บสบายได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ลำดับต่อจากนี้นะคะขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยและขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสกา
กราบนมัสการ
รพระอาจารย์
พระอาจารย์ ลำดับต่อจากนี้นะคะจะได้นำพาทุกท่านกล่าวคำลาพระอาจารย์ขอให้ทุกท่านว่าตาม หันทธานิ มะยังพันเต อาปุจฉามะพหุกิจจามะยังพหุกรณียา
ยัสสดานิตุมเหกรังมัญญาธา
อามะพันเต
ต่อไปจะได้อนุโมทนาทานกับทุกท่าน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโส ยะถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตปวัตวันตารโยสุขิติคายุโกภวา อาภิวาทนาสีริสาเนจังวุตตาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ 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 อนุโมทามิ ในนามของผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ชันชัยสุธโมเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ ที่วันนี้เมตตามาเป็นประธานในพิธีลาอุโบสถศีล และก็ให้โอวาทธรรมกับพวกเราด้วย ขออนุโมทนากับพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์ถ่ายรูปหมู่ร่วมกับคณะผู้เข้าปฏิบัติทาง Zoom Meeting เป็นที่ระลึกนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นิรสาตลอดพรรษาสัปดาห์แรกครั้งนี้นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมแคมเปญสามารถอธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะ แล้วก็ร่วมแคมเปญได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ วันพระจะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็อนุโมทนากับทุกท่านด้วยสา